เกาะติดสนามเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของเราในวันนี้นะครับเหลืออีกเพียงแค่ไม่กี่วันเท่านั้นแล้วที่คนไทยทุกคนครับจะได้ไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงในการเลือกตั้งครั้งนี้นะครับบรรยากาศตอนนี้ต้องบอกว่าเป็นไปด้วยความคึกคักนะครับก็มีการหาเสียงของแต่ละพรรคแต่ละผู้สมัครกันครับในการจัดการเลือกตั้งทั้งหมดครับหน่วยงานหนึ่งที่เรามักจะได้ยินชื่อกันบ่อยก็คือกกต.ครับแต่หลายคนก็ยังไม่ทราบว่าเอ๊ะกกต.เนี่ยเขาทำหน้าที่อย่างไรกันบ้างเพราะเมื่อวันที่ท่านไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงไปกากบาทในคูหาปรากฏว่าก็เจอแต่ทางด้านของข้าราชการอาจจะเป็นครูโรงเรียนแถวๆนั้นนะครับมาทำหน้าที่ในการอำนวยความสะดวกแต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้แล้วครับมีผู้ที่ทำหน้าที่ในการเลือกตั้งอยู่นั่นคือกกต.วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับกกต.และบทบาทหน้าที่ของเขากันให้มากขึ้นด้วยนะครับอ่ะไปดูกันที่วอลเปเปอร์ครับว่ากกต.นั้นเขามีบทบาทหน้าที่อย่างไรกันบ้างนะครับสำหรับกกต.นะครับก็คือเป็นการจัดการเลือกตั้งนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตามรัฐธรรมนูญครับแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ หมวดที่ สิบสอง นะครับองค์กรอิสระส่วนที่ สอง คณะกรรมการการเลือกตั้ง และก็ตามมาตราที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบหก และ ยี่สิบเจ็ด นะครับแห่งพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยคณะกรรมการการเลือกตั้งพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ครับเขาได้มีการวางหลักให้คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.เนี่ยนะครับมีอำนาจอยู่ สาม ประการด้วยกันครับอ่ะมีอะไรกันบ้างไปดูกันนะครับประการแรกครับคือจัดให้มีการเลือกตั้งทั้งในและต่างประเทศครับประกอบไปด้วยในเรื่องของการกำหนดวันเลือกตั้งครับการกำหนดช่องทางการลงทะเบียนให้สิทธิ์นอกเขตและนอกราชอาณาจักรนะครับมีการจัดรับสมัครสสแบบแบ่งเขตและบัญชีรายชื่อมีการจัดทำบัตรเลือกตั้งครับพร้อมทั้งควบคุมและดำเนินการเลือกตั้งให้เป็นไปด้วยความสุจริตและก็เที่ยงธรรมกันด้วยนะครับอ่ะมาดูครับบทบาทหน้าที่อย่างที่สองของกกต.ครับอันที่สองคือการออกกฎระเบียบนะครับคือออกกฎระเบียบคำสั่งข้อกำหนดที่จำเป็นต่อการปฏิบัติงานครับก็ประกอบไปด้วยการกำหนดคุณสมบัติผู้สมัครครับการกำหนดแบ่งเขตเลือกตั้งการกำหนดค่าใช้จ่ายในการหาเสียงแล้วก็การกำหนดกรอบระยะเวลาในการรับรองผลการเลือกตั้งครับ ต่อมาครับในบทบาทหน้าที่อย่างที่สามของกกต.นะครับก็คือการสืบสวนไต่สวนแล้วก็การวินิจฉัยครับ คือการสืบสวนไต่สวนวินิจฉัยนะครับสั่งการให้มีการเลือกตั้งใหม่การนับคะแนนใหม่ครับรวมทั้งการเพิกถอนสิทธิ์ในการเลือกตั้งและก็ผู้สมัครและสมาชิกที่ทำผิดกฎเลือกตั้งด้วยนะครับนี่คือหน้าที่หลักๆของกกตทั้งสามอย่างนี้นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยกกตไม่ใช่มีบทบาทหน้าที่ในการจัดการเลือกตั้งสสเท่านั้นการเลือกตั้งท้องถิ่นต่างๆเนี่ยเขาก็มีบทบาทหน้าที่เช่นเดียวกันนะครับแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดครับกกตเขาควบคุมการเลือกตั้งจัดการเลือกตั้งต่างๆแต่ถ้าเกิดไม่มีพี่น้องประชาชนและคุณผู้ชมออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงก็จะไม่มีความหมายนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับผมมีรายงานพิเศษครับเกี่ยวกับการเลือกตั้งนะฮะอย่างอิสระในครั้งนี้เป็นการรวบรวมมาให้คุณผู้ชมได้ทำความเข้าใจถึงการเลือกตั้งในครั้งนี้กันอีกสักครั้งหนึ่งไปรับชมจากรายงานพิเศษครับ
พร้อมไปเลือกตั้งกันหรือยังครับ ทุกการตัดสินใจเลือกที่ดี ย่อมส่งผลดีตามมาเสมอ เพราะเขาจะมาเป็นสิทธิ์เป็นเสียงทำหน้าที่แทนเราประชาชนทุกๆคน โปรดจำไว้ให้ดีนะครับ การเลือกตั้งสสในครั้งนี้ รับบัตรสองใบครับ ใบแรกแบบแบ่งเขตเลือกตั้ง เลือกผู้สมัครที่เรารัก ใบที่สองแบบบัญชีรายชื่อ เลือกพรรคที่เราชอบให้เข้าสภา สสแบบแบ่งเขตมาจากการเลือกตั้งจำนวน สี่ร้อย เขต เขตละหนึ่งคน รวม สี่ร้อย คน รูปแบบเขตเดียวเบอร์เดียว ผู้สมัครที่ได้รับคะแนนสูงสุด และมีคะแนนมากกว่าคะแนนเสียงที่ไม่เลือกผู้สมัครผู้ใด เป็นผู้ได้รับเลือกตั้งในเขตนั้น หากมีคะแนนสูงสุดเท่ากันหลายคน ให้ใช้วิธีการจับสลาก ซึ่งต้องกระทำต่อหน้าคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำเขตเลือกตั้งนั้นครับ การเลือกตั้งสสแบบบัญชีรายชื่อ พิจารณาจากนโยบายพรรคการเมือง สสแบบบัญชีรายชื่อจำนวน หนึ่งร้อย คน มาจากบัญชีรายชื่อแต่ละพรรคการเมือง ที่ส่งผู้สมัครแบบบัญชีรายชื่อที่พึงจะได้รับ โดยรวมผลคะแนนทั้งหมดที่ทุกพรรคการเมืองได้รับ แล้วนำคะแนนรวมมาหารด้วย หนึ่งร้อย ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้ถือเป็นคะแนนเฉลี่ยต่อสสแบบบัญชีรายชื่อ หนึ่ง คนนำคะแนนเฉลี่ยต่อสสแบบบัญชีรายชื่อ หนึ่ง คน ไปหารคะแนนรวมจากการเลือกตั้งแบบบัญชีรายชื่อที่แต่ละพรรคได้รับ ผลที่ได้คือจำนวนสสแบบบัญชีรายชื่อที่พรรคการเมืองนั้นได้รับ หากได้จำนวนสสแบบบัญชีรายชื่อไม่ถึง หนึ่งร้อย คน ให้สสแบบบัญชีรายชื่อประกอบด้วยสมาชิกเท่าที่มีอยู่ครับ เลือกตั้งสสครั้งนี้รับบัตรเลือกตั้งสองใบ เลือกคนที่รัก เลือกพรรคที่ชอบ ไทยโหวตคนไทยพร้อมใช้สิทธิ์
เลือกคนที่รักเลือกพรรคที่ชอบการเลือกตั้งครั้งนี้มีบัตรสองสีสองใบด้วยกันนะครับสำหรับในเรื่องของการเลือกตั้งนะครับนอกราชอาณาจักรไทยหรือการเลือกตั้งที่ต่างประเทศจะเป็นอย่างไรกันบ้างนั้นพรุ่งนี้นะครับอย่าลืมมาติดตามในช่วงเกาะติดสนามเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ช่วงนี้พักกันสักครู่ครับ